กำลังสิผลิตอยู่จำน้ำก่อนอันนี้
อืม
รากกล้วยนะ ค่ะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมื้อนี้หนึ่งน้องงัวจุสมุนไพรเลยมื้อนี้พี่น้องมามามากินน้ำกันอีก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะครับเนาะได้ยังมาแม่ครับมื้อนี้ หนึ่ง
หนึ่งน้องงัวสมุนไพร
หนึ่งน้องงัวสมุนไพรพี่น้องโอ้ย
มาจำจุ
จำจูด้วยพี่น้องเด้อ
แมน
สมุนไพรเน้นๆนะครับเด้อโอ้ยมื้อนี้ฝีมือมีเชฟมาเฮ็ดให้กินเนาะแม่เนาะ
แมนแมนอันนี้
โอ้เชฟไอ้เจ้ยเพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้องโอ้ฝีมือมื้อนี้เพิ่นสุดยอดเลยนะครับเด้อแล้วก็มีแจ่วเนาะแม่เนาะแจ่วอันนี้แจ่วแจ่วแบบขมๆพี่น้อง
แมนตัวนี้
อ่าแจ่วแต่ว่าแจ่วปั่นตอนนี้นะแล้วก็มีมีตัวนี้แจ่วเปรี้ยวแจ่วเปรี้ยวหวาน
เออเออมีสอง
อ่าซีฟู้ดอืมซีฟู้ดซีฟู้ดนะครับแล้วก็แล้วก็น้ำต้มซุป
มีสองอย่าง เบิ่งเด้อพี่น้อง
อ่ะกินเลยแม่บ่บ่หลาย
จะได้กะซีมก่อน
<laughs> หิวหิว
<laughs> หิวแล้ววันนี้
เขาพี่น้องเขามีเขาพร้อมข้าวเหนียว นี่ไหน
อืมสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องมาคักแต่น้อ
อ่าใหญ่ใหญ่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
กันเสพได้เฮ็ดได้คัก
อืมเอาเด้อซิมเด้อพี่น้องเด้ออืม
มามาพี่น้องกินน้ำกันนะ
อืมแซ่บของแท้อีหลีบัดนัวอีหลีพี่น้อง กับบรรยากาศเขากำลัง
โอ้สิจำแจ่วถั่วเด่นอัพ
เขาได้ไหมเนาะ
นี่นะอ้าว
เขากำลังอันยังก็เขากำลังถอกแบบสิพอเกี่ยวเลยพี่น้องพอเกี่ยวเลยล่ะ
เขาพกเกลียวแล้ว
อืมถ้ารถเกี่ยวมามือสองมือเลยล่ะยังบ่มาอยู่พี่น้อง
แม่น
<laughs> เอาบ่ยัง อืม โอ้ จิบอย่างนั้นวะ
แจ่วว่ามันคือขมมันลำดีอ่ะ
อืม อืมคมมันลำเดียว
อืม
อืม
กระจาบักง่ายเลยพี่น้อง โอ้ จนสิได้ยำเอาเพิ่นจน
เนาะ
ภาษาเบิ้งไม่ตัดมาเบิ้งสิ
ไอ้สา
ไม่อยากสี
อืม อย่าไปตอนใหญ่ผมเอา
ว่าไงพวก
อืมตอนหน่อยตัดเอาได้
เดี๋ยว
เนาะ
มันกัดบ่ขาด
ไอ้สา มือก่อนก็จุได้มือก่อนมันนี่จุอีกพี่น้องแต่ว่าน้องง่วงมันนี่เจียวคือเผ็ดแต่ว่า
หนึ่งน้องงัวสมุนไพร จุมา
อืม แซ่บอีกเลย อืม
งัวยังขอเขาว่า
งัวขวดแล้วพี่น้อง
บ่อยากงอขอดแต่ว่ามันเป็นงัว
งัวช่วงนี้ขวดดูดูนี่แม่เนาะ
อืม
ตัวนี้ ลากผ้าวะนี่
ว้าย
ฮะ ไม่แม่นบ่
<laughs> เขามาจะเอิ้นลากพระ
เอออะไรเนี่ย
<laughs> ลากกล้วย
ไหวแม่นบ่โอ้ยเนาะ ลงไว้พี่น้อง หลักกล้วยพี่น้อง
ลากกล้วยตัวไม่ใช่มันลากพร้าว
<laughs> หลักกล้วยพี่น้อง อืมจิ้มสองอันแซ่บลงกันเลย
อืม กินหลายบ่ได้เจ้า
เผ็ด
เผ็ดกระโดดพริกยังว่าเผ็ด
ครับ กรอบเนี่ย โอ้พี่น้องผักตอนนี้ก็แพงแพงพี่น้องเด้อ
นั่น
ผักก็แพงขนาดว่า
อืม หลายบ่
ได้ได้ปลูกขายเองพี่น้อง <laughs> นี่แม่เนาะ
กำลังสิผลิตอยู่จำน้ำก่อนอันนี้
อืม
รากกล้วยหลายขนาดนั้นสุดเนาะ
ว่าเป็นรากกล้วยหลาย ใครสาแต่ว่าบ่ใหญ่ไม่ธรรมดา ธรรมดาแม่
ความต้องการของเจ้าของ
นี่เนาะ
อืม
อืม แซ่บของแท้เนี่ย มาเด้อมาเด้อ
กินน้ำกันเนี่ยสิ
กินน้ำกันเด้อ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง จำมั่วตัวนี้
ช่วงเชียงยำที่ปวดปวด
ตัวเจียวนี่เผ็ดแห้งเลย
เผ็ดแบบคือจุ่มอยู่
พริกบนนี่ฮะเผ็ดแห้ง
อืม อืมอืมอืม
ถาดบางใหญ่พี่น้องเอ้ยหลายเลย แต่ว่าหนึ่งครับกับแกงแกงอ่อม
มันเป็นสองสองโลหรือสามโล
ฮะ
มันเป็นสองโลหรือสามโล
ก็แล้ว มันมีสามลูกมั้ง หนึ่งกับ กับออมเนี่ยมันแสบคนละอย่างเลยเนาะ
อืมแต่ซึ่งว่า ตัวหนึ่งมันเด็ดใส่ผัก
อืม
สดน้ำ
ตัวนี้กินกับผักเลย
ตัวนี้ก็สดสดน้ำเพื่อนตัวนี้กินกับผักเลย
ตัวนั้นใส่ผักตัวนี้กินกับผักคนนะ เราพูดกันบ่
เร็ว
แจ่วสองอย่างพี่น้อง
เจ้าเป็นขมลำ
อืม อืม อืม
อากาศเย็นช่วยๆเนาะ แต่บ่ลมมันหันเป็นสิเพื่อๆจังหน่อยบ่ลมแห้ง
เอาเอาอะ
เอาเอาอยู่แต่ว่ามีลมเย็นหน่อยนึง
เผ็ดพี่น้อง <laughs> เผ็ดบ่
อืมแล้วจ้ะ
อืม
หากระซากก่อน หากเผาหลายอีหลีเว้ย
หักเปล่า
อืม
ก็หยอกยะหลอนพี่น้อง
สอนขวมเว้ย
อืม
หากกล้วย
อืมจับเลยก่อน ลองข้อดีพี่น้อง อืม แซ่บบ่แพ้แกงกันนะพี่น้องเด้อ มีน้ำสดพร้อมนะ
อืม เอาเป็นสมุนไพรจน
อืมตัวนี้สมุนไพร เน้นๆเลย
ได้ใบโพธิ์ว่ามันหอม
มันหอมมันหอมเนาะ อืม ถ้ากินเบิดเบิดดีนี่บ่ สามสองมื้อเลยนะเนาะ
เออ
อิ่มสองมื้อพี่น้อง <laughs> หาไง
ไปเลย แซ่บก็แซ่บขนาดขมลำๆ ลูกเก็บเพชร
อืมยาลันเผ็ดว่ะ <laughs> แซ่บเลยพี่น้อง พี่น้องสิว่าคือกินง่วงงัวดูแท้ว่าเนาะอืม มันหยังพี่น้องมันแซ่บ แล้วก็มันมันถึกจังหวะพร้อมนี่เนาะ
อืม
อืมมันได้มาถึกจังหวะพร้อมพี่น้อง ก็เลยต้องกินดูนะอืม งัวออกโลกดู งัว
ว่าออกลูกแล้ว
งัวออกโลกดูก็ได้กินดูพี่น้อง อืม
มาออกลูกรู้
อืม
เนี่ย
อืมจำไหม
ไม่จำได้ดอกเว้ยเจ้า
อืมอืมอืม
ไทยแลนด์บุเพชรจะสบายเจ้า
มันห่อนพร้อมเนาะ
อืมห่อนมา
มันห่อนพร้อมพี่น้อง
เขาก็ห่อน หนึ่งก็อันนี้ก็ห่อน
ที่นี่มันห่อน
มันกลอมให้กันเนี่ย
อืม
ทำกันซ้ำหุ่ง
อืม
ห้ากล้วยได้ดี แกงนี่แห้งจะเข้า เนาะ ว้าอืม
อืมยำปุดๆเลย
มันเป็นไงห้ากล้วยมันปีนเขาได้ ก็ยามมันปีนเงาะ กัดนิดหน่อยยำง่าย ว้าลง อืมไม่หาหรอก อืมมันคือซุ่มใช่ไหม
ไอ้สายใหญ่ไอ้สายบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าลากกล้วยยาวๆ
อืมเอา เครื่องขมเครื่องเผ็ด
มา มากันอย่างนั้นไหม ลุงน้องเนี่ยหลอน อืมเผ็ดขนาดนี้อ่ะ เผ็ด เนาะ
อืม แล้วเผ็ดมาแซ่บ เผ็ดสมุนไพรกับพี่น้อง
จำมา
ตัวไม่เติมกันอืม ตัวเอื่อม
อืม อืม คักๆพี่น้อง
ว่า
ต้องเผ็ดต้องเผ็ดเลย หลากหลากเผาคน เงาเลย
อืม
ยังเนาะ ของแท้เลย
มันตาแตกอ่ะ
เผ็ดขนาดพี่น้อง
เท่าไหร่
ดีแล้วเริ่มมัน ดีแล้วเริ่มมันเลยใหม่มานำ
โอ้ย
จำมันเลยใหม่มานำดีแล้วเขาเอาใหม่มานำแห้งที่เผ็ดตัวนี้
มามา บ่ไหวบ่ไหว เผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่มาแค่เถอะ
กินวัดเอาไปแกงได้ไหมเนาะ
อืม
หลาก
ต้องอีกครับ
เอาไปแกง ใส่ผักอีเลือดพี่น้องใส่ผักชีไป น้ำปุดๆดีเว้ย
เอามาอยู่บ่ผักชีบ่
บ่ได้มาจังว่าเริ่มยังว่า
อืม ผักชีงามบ่แม่
มีแต่ผักกาดกรอบนะครับ ผักอัน ผักนางเลือดพี่น้องนั่นแหละก็บักแตง อืมนี่คำมันแม่ โอ้ยเผ็ดหลาย
อิ่มละ
อิ่มเหมือนกันนะ อืม
อืม
โอ้พี่น้องเผ็ดอืมเอากะ คลิปนี้เอาซ้ำเอาซ้ำนี้ก่อนได้ไหมเนาะกะกินบ่เบิดอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อคือได้มาบักหลายหนึงนะครับแล้วก็
หลายพอไปสองโลสามโล
พอดีว่า ไอ้ มันหลายกินบ่เบิดเดี๋ยวสิเอาไว้ว่าสิเอาไปแกงใส่ผักนางเลือดแล้วก็ผักซี่นำนะครับแกงอ่อมนำแม่เนาะ
นั่น
อืมลองแอมสดน้ำแกงแกงอ่อมสดน้ำนำ กะมื้อนี้เป็นเมนูนะพี่น้อง อาจจะกินดูเนี่ยพอดีลูกงัวมันออกลูกดูนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยจัดอีกนะครับก็เลยเป็นเมนู จุหนึ่งน้องงัวสมุนไพรพี่น้องโอ้อ่ามีน้ำจิ้มสองรสแซ่บของแท้นะครับเด้อจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มไอ้ขมๆแจ่วแจ่วอันพริกผงนะมีน้ำซุปสดเขาโอ้
แม่น
แซ่บของแท้ดีพี่น้องเอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเรื่องหลอดได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะ ก็บรรยากาศมื้อนี้อยู่อ่า มองข้างหลังนี่เขา
เขากำลังสิพ่อเกี่ยวพี่น้อง
กำลังที่พวกเกี่ยวนะครับรถใส่รถเกี่ยวคือเก่านะพี่น้องแต่ว่าเป็นเขาใหญ่นะครับเนาะ
แม่น แม่น
เป็นเขาเขางั่นแม่นบ่เขาดอกเกี่ยวไปแล้วเหลือเขางั่นกับเขายังก็
กลาง
เขากลางพี่น้องเกี่ยวนะครับ
เขากลาง
เอากะบ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวกะ ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะเอามื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ